สวัสดีค่ะ พบกันกับพึ่งเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พึ่งมีสูตรดีๆเด็ดๆเอามาฝากให้กับทุกคนนะคะ ค่ะ ใครที่มีปัญหาแบบว่าหน้าท้องใหญ่ ไขมันเยอะ พุงหลามนะ ทุกคนเอาสูตรนี้ไปได้เลย สูตรนี้นะคะทุกคนถ้าสามารถทำดื่มได้หนึ่งเดือนแบบว่าต่อเนื่องทุกวันรับรองค่ะ พุงยุบแน่นอนนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปทำสูตรนี้กันเลยค่ะ ตามพึ่งไปดูได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่สูตรนี้ยังไม่สามารถดื่มได้ตอนนี้นะคะทุกคน เพราะว่าเราต้องตั้งทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งคืนค่ะ ทำสูตรนี้ตอนเย็นแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน ไปดื่มอีกทีคือพรุ่งนี้เช้าตอนท้องว่างนะ โอเคนะคะ ตั้งทิ้งไว้หนึ่งคืน ดื่มตอนเช้าพรุ่งนี้ตอนท้องว่างนะ ทำดื่มต่อเนื่องกันเลยค่ะ หนึ่งเดือนเห็นผลชัดเจนแน่นอนนะคะแก้วนี้เขาจะช่วยสลายไขมันหน้าท้องของเรานะคะทุกคน และที่สำคัญเขาก็ยังช่วยย่อยอาหารจากตัวมะนาว เอาง่ายๆ แก้วนี้จะทำให้หุ่นเราสวยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็เจอกันเท่านี้ ลองทำดื่มนะคะทุกคน เดือนเดียวเองค่ะ เดือนเดียวหน้าท้องเราจะสวยมากนะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปนะ ว่าเพิ่งจะมีอะไรมาฝาก ส่วนแก้วนี้เดี๋ยวเพิ่งจะตั้งทิ้งไว้ แล้วไปดื่มอีกทีพรุ่งนี้เช้าค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ